2 1
กอบกู้กรุงบำรุงราษฎร์
ตั้งใจจะอุปถัมภก ยอยกพระพุทธศาสนา ขอบขันธสีมาประชาชนและมนตรี เป็นปฐมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
การวิจารณ์ของกันค่ะเขาจะมีวิธีดูกันว่า ซึ่งพวกเราดูแค่ว่าสวยดังนะคะอลังการแต่พิธีของพลุเราจะรู้กันว่าใครคือผู้สุดยอดในค่ำคืนนี้นะคะ
ตอนนี้ไม่ลำเอียงครับผมเป็นคนนครสวรรค์ของเราดีที่สุดครับขณะนี้
เพราะว่าเราเป็นทีมที่หนึ่งค่ะ
ครับยังไม่เปรียบเทียบกับใคร
ทีมแรก
เขาบอกว่าพูดเนี่ยโด่งดังและก็ดี
ทีมพลุทุกชุดที่มานะคะจากหลายๆจังหวัดมาด้วยใจ มาด้วยใจเพื่อมา ให้สักการะหลวงพ่อเฮงและเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 เป็นแบบนี้มา10 ปีนะคะ
ครับ ตอนนี้มือไม่ว่างนะครับกด กล้องมือถือกันนะครับเดี๋ยวสักครู่จบแล้วก็จะให้พวกเราปรบมือให้กับผู้นครสวรรค์เรา ทีมนครสวรรค์พิจิตร
สวยงามทุก
กับแสงของพลุที่จุดประกายขึ้นบนท้องฟ้าระยิบระยับ
ค่ะ
เป็นเงาสะท้อนเป็นแสงสะท้อนมาที่ ผิวน้ำแม่น้ำปิง ทำให้ผิวน้ำแม่น้ำปิงเกิดเงาประกายสวยงาม จินตนาการนะ
นะคะและท่านใดที่คิดว่าชอบนะคะก็ติดต่อประสานไปใช้งานของท่านได้นะคะ